เอาละก็สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ วันนี้จะมาพูดถึงข้อดีของบิ๊กไบค์มือสองนะ ว่ามันมีข้อดีอย่างไร พูดอันนี้อันนี้จะพูดเรื่องเฉพาะรถของผมนะที่ผมเจอมานะ จะ ข้อดีบวกข้อเสียแล้วกัน ข้อดีข้อเสียนะ อย่างแรกที่เจอนะข้อดีก็คือราคามันจะลดลงไปประมาณเกือบครึ่งนะ ตอนนั้นที่ผมซื้อมาก็ R6 ตอนนั้นประมาณสามปีที่แล้วมันราคามันก็ยังสูงอยู่นะห่างกับมือหนึ่งประมาณแสนหนึ่ง แสนหน่อยๆประมาณแสนสองหมื่นอะไรอย่างงี้นะเออ ข้อดีอย่างแรกก็คือราคามันลด แต่ก็ข้อเสียก็คือถ้าเราขายต่อ มันก็ราคามันก็จะตกลงกว่าเดิมนะถ้าผมสมมติผมขายเงี้ยมันก็จะไม่ใช่รถมือสองละ มันจะเป็นรถมือที่สามเฮ้ย มือที่สามนี่อีกคนนึงเขา สมมติเราคบกับแฟนใช่ไหมแล้วแฟนเรามีคนหนึ่งไงนี่นะเขาเรียกมือที่สาม ถุยใช่ที่ไหน อ่ะเข้าสาระอันนี้ว่า ข้อดีข้อที่สองก็คือ มันจะมีของแต่งให้เนาะสำหรับรถบางคันที่แบบเขาแต่งเต็มมา สำหรับคนซื้อมือสองมันก็จะคุ้มตรงนี้เนาะ อืม แต่ก็ข้อเสียก็คือ ก็ต้องดูด้วยว่ามันเป็นของแท้หรือของก๊อปอะไรประมาณนี้ แต่ส่วนใหญ่คนขับบิ๊กไบค์เขาก็จะใส่ของแท้กันนะ เฮ้ยสาว เออแล้วก็ ข้อดีอย่างที่สาม อืม มันจะพูดว่าข้อดี รวมข้อเสียด้วยก็ได้ก็อยู่ที่ผู้ใช้งานเนาะ เราก็จะอาจจะเจอแบบว่าเจ้าของรถเก่าแบบดูแลไม่ดีมีรอยขีดข่วนเยอะอะไรอย่างนี้ก็ถ้า รับตรงนั้นได้ก็ โอเคอยู่ฮะ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมซื้อต่อรถจากผู้หญิงนะนะเออ เจ้าของ คันเก่าคันเนี้ยเขาเป็นผู้หญิงแล้วทีนี้เขา ประมาณว่าผ่อนต่อไม่ไหว ก็เลย มาให้ที่ร้านเขาปิดไฟแนนซ์ให้แล้วก็เขาไม่อยากเสียเครดิตไงเขาก็เลยให้ที่ร้าน จบไฟแนนซ์ให้แล้วก็ขายเลย ส่วนตัวเขาเหมือนไม่ได้ค่อยได้อะไรนะ คล้ายๆก็เหมือนเสียเงินดาวน์รถฟรีอะไรประมาณนี้แล้วก็ผ่อนรถฟรีก็เหมือนได้กลับไปไม่กี่หมื่นมั้ง ผมก็เลยโชคดีได้รถมือสองที่เป็นแบบผู้หญิงขี่มาไงเออประมาณนี้ คือข้อดีของรถมือสองเนี่ยมันอยู่ที่ว่าคนที่ดูรถเป็นเขาก็จะดูออกนะว่ารถมัน เจ้าของเขาใช้สมบุกสมบันขนาดไหนหรือว่าอะไรยังไงเนาะ เออ ถ้าคนดูเป็นเขาก็จะได้เปรียบนะ ถ้าคนดูไม่เป็นอย่างผมเนี่ยผมว่าเอาจริงนะผมดูไปซื้อรถอะผมก็ไม่ได้ดูอะไรมากนะ ผมก็อยากซื้อก็ซื้อเลย อืมขอตังค์พ่อแม่ไปซื้อแค่นั้นแหละ ก็ไปดูว่าตอนแรกที่ไปดูก็คือพวกตุ้มรถอะไรอย่างเงี้ยว่ามีรอยล้มแปะไหม แล้วก็รอยผ้าเบรกเนาะว่ามันแบบว่า เคยใช้ เคยผ่านมาใช้ แบบยังไงรอยขีดข่วนมันนะ มันสมกับเป็นที่ประมาณของผมซื้อมาตอนนั้นก็ไม่ประมาณ สามพัน โลมั้งเออ ก็ผมก็ดูว่ามันสมควรกับ สามพัน โลไหมว่ามันมีรอยขีดข่วนนะเนี่ย ผมก็ดูเนาะเออผมก็ผมก็ต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยดูรถไม่เป็นหรอก ก็ศึกษาจากร้านนี้เจริญยนต์เนี่ยเออ เขาเขาเคยมีทำคลิปว่าสอนดูรถมือสองยังไงนะ ใครสนใจก็ไปดูได้นะ ผมก็ไม่ได้ผมก็ศึกษาจากคลิปนั้นมาแล้วผมก็ไปดูก็ไม่ได้เชิงว่าศึกษาลึกอะไรขนาดนั้นเนาะอืม แต่ก็รถมือสองบอกเลยนะว่าเสียภาษีเท่ากับรถมือหนึ่งนะรถบิ๊กไบค์อะ อย่างผมเนี่ยเสียเท่ารถมือหนึ่งเลยแต่ตอนเขาเรียกนะตอน ไป เขาเรียกว่าไป อะไรนะ ไปโอนรถ ผมโอนเองนะที่ร้านเขาไม่ดำเนินการให้คือผมต้องไปโอนเองเขาจะมีใบ เจ้าของรถเก่าอ่ะเซ็นโอเอ๊ะใบไฟแนนซ์ดิใบไฟแนนซ์หรือเจ้าของรถเก่าเนี่ยผมจำชื่อเขาไม่ได้ละ เขาจะมีใบ มอบอำนาจให้เราแล้วเราก็ไปโอนตอนนั้นก็เสียค่าบริการไปประมาณเกือบหมื่นนะ แล้วก็ตอนนั้นรวมต่อภาษีด้วยมั้ง ต่อภาษีประจำปี ก็เสียค่าบริการไปเป็นหมื่นเหมือนกันเกือบหมื่น แล้วเขา ก็ตรวจสภาพด้วยนะตอนที่ไปโอนรถ อืม ตรวจสภาพว่าอันนี้ไหมตอนนั้นผมยังใส่ท่อเดิมแล้วก็ไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายแต่งนี่แหละแต่อันนู้นเขาอนุโลมให้แล้วก็ ไอ้ท้ายสั้นก็มันพับเปิดได้ไงอันนู้นแล้วตอนที่มันเปิดมามันไม่ได้แหงนเกินนะเขาเลยอนุมัติให้ผ่านไปได้ แล้วก็มันจะมีอะไรนะให้เซ็นว่าเราซื้อรถคันนี้มาในราคาเท่าไหร่ตอนนั้นผมจดไปสามแสนแปดนะ เพื่อให้เขาลดค่าภาษีที่เราอะไรสักอย่างนี่แหละผมจำไม่ได้ละ ตอนนั้นผมซื้อมาผมก็ประมาณอายุสิบเก้านะคนที่อายุสิบเก้าเนี่ย พ่อแม่ต้องเซ็นยินยอมนะว่าจะเป็นชื่อรถเราอันเนี้ย R หกคันเนี้ยเป็นชื่อรถผมนะ อืม สำหรับคนที่อายุสิบแปด สิบเก้าหรือยี่สิบเนี่ย คือต้องให้ผู้ปกครองเซ็นยินยอมว่าจะให้ยอมเป็น ชื่อรถเป็นของเรา แล้วก็ตอนนั้นยังใส่กระจกเดิมอยู่เลยนะอืม ก็เลยตรวจสภาพผ่านเนี่ยเดี๋ยว ผมก็ต้องไปเขาเรียกนะ รถมันอายุเกือบสี่ปีจะห้าปีเหมือนต้องแบบว่า ไป เขาเรียกนะไปตรวจสภาพอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ต่อพรบภาษี แต่กฎหมายใหม่เหมือน สิบแปด สิบเก้าป่ะ สุด ตั้งแต่สิบแปดขึ้นไปป่ะถ้าจำไม่ผิดนะก็ต้องมีใบขับขี่บิ๊กไบค์ถ้าอยากจะมีบิ๊กไบค์นะอืม ถ้าอยากจะขี่บิ๊กไบค์ผมก็ต้องไปทำนะคือ เหมือนเขาบังคับครับใช้ให้ไปทำ <coughs> ช่วงเดือนทุยเดือนกุมภาป่ะ คลิปนี้ก็จะสาระเยอะหน่อยนะเออ ก็คนที่อยากขี่บิ๊กไบค์ก็จะลำบากหน่อย ผมผมลองไปถามที่อันนั้นดูนะไอ้ที่ผมไปอบรมใบขับขี่รถยนต์อ่ะ คือเขาบอกว่ารถทุกประเภทนี้เขาจะให้ อบรมสิบห้าชั่วโมงเป็น ถึงจะไปทำใบขับขี่ได้นะเออ มันก็จะน่าเบื่อหน่อยๆขนาดหกชั่วโมงผมไปต่อ รถยนต์มันยังน่าเบื่อเลย แล้วก็ ไอเรื่องอบรมใบขับขี่บิ๊กไบค์ทำใบขับขี่บิ๊กไบค์อะไรเงี้ยผมไปถามที่ อะไรนะสอนสอนขับรถมาโรงเรียนพวกโรงเรียนสอนขับรถอะไรเงี้ยเขาบอกว่าอาจจะมีให้ไปอบรมที่ศูนย์เลยที่ศูนย์ขายเลย ก็ประมาณนี้เนาะ อืม ผมคิดว่าหลังจากเนี้ยภาษีบิ๊กไบค์อาจจะเพิ่มขึ้นก็ได้ เนื่องจากว่าแบบว่าเขาเริ่มนิยมใช้รถไฟฟ้ากันแล้วช่วงนี้ ขี่มาไม่รู้ไปไหนเนี่ยพูดไปเรื่อยขี่ไปเรื่อยเหมือนกันนะ แต่ไปหาที่ยูเทิร์นแล้วก็กลับหอดีกว่าผมอะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรละ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม แต่ก็อัดไปเรื่อยๆนี่แหละ ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันนะระวังโควิดกันด้วย อากาศก็ค่อนข้างเย็นนะ คลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วเลยรอบตัดเออ